อยากให้ใครมาข้างกลางอยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน
อ่ะ อีกคนหนึ่งที่ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ยังไม่แผ่วนะคะไบร์ทวชิรวิชญ์จ้ะ คนนี้ดังเท่าไหนดราม่าแค่นั้นเลย เรียกดราม่าเก่งๆนะ เพราะฉะนั้นดราม่าซีนจะมาเล่าเรื่องราวของเขาให้ฟังว่าทำไมยิ่งดังก็ยิ่งโดน แต่ว่าอย่าลืมนะว่ายิ่งโดนก็ยิ่งดังจริงๆจ้ะ บอกเลยว่า sis ทุกคนเรื่องราวของไบร์ทวชิรวิชญ์นั้น เป็นหนุ่มไทยที่ดังระดับเอเชียจริงๆ เพราะว่าเขาหล่อตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่ดราม่าก็ตามติดเหมือนแบบวิญญาณที่หลอกหลอนเลยทีเดียว หลังจากซีรีส์ Together the Series ไบร์ทวิน Effect ของเขาเนี่ย เรียกว่ากระแสก็ลุกเป็นไฟนะคะ ข้ามไปยังประเทศจีน ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น แล้วก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยเกาะติดความเคลื่อนไหวบนโซเชียล แอดบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยแอดก็ติดหนึบมากๆสำหรับไบร์ทวินนะ เอาใจช่วย ซึ่งก็บอกว่าหนุ่มไบร์ทเขาก็ร้องเพลงประกอบเอาไว้
Hi, what's Singapore?
โอ้โห เพราะเลยทีเดียวเชียว
This is Bright in London,
ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า
the day after the show.
นะคะไบร์ทยังไปเดินพรมแดง London Fashion Week ด้วย
It's amazing. I I really love it. It's gave me a rock star vibes, and I think there are so many cool outfits
กับแบรนด์ระดับโลกอย่าง Burberry และ ก็แอล วี นะคะ
I cannot wait to wear it.
งานนี้ ทำเอา สื่อแฟชั่นเอเชีย
I think my favorite one I will go with the snake pattern.
เนี่ย แทบ แตกเลยยกให้เขา
You see the, the snake trench coat.
เป็นไทย Global Icon และไอ
I think it's, it's such a cool vibe, very eye-catching.
จี ของเขาก็พุ่งทะยานไป
I have so many events overseas right now.
ที่สิบห้า ล้าน follower
I travel a lot, and right now I'm focusing on my music, and I hope you guys will stay tuned for that. Yeah, like hi Singapore fans. Um, it's been a while since last time I was there, and I feel like
เรียก ได้ว่าทุก โพสต์ของไบร์ทแต่ละโพสต์เนี่ย เป็นข่าวทันทีแน่นอนแค่
I miss you guys a lot. I want to be there very soon, and hope to see you guys in Singapore.
จิ้มปุ๊บขึ้นมา บนโซเชียลนะ จ๊ะ
Love you guys. Take care.
แต่ดังขั้นนี้ดราม่าก็เป็นของคู่กันแหมเพราะเราคู่กันดราม่าก็เช่นกันนะ เรื่องแรกที่ทำเอาแฟนๆเงือบก็คือดราม่าคอนโดนะคะ เกิดจากผู้จัดการคอนโดโพสต์อัปเดตเกี่ยวกับ
สวัสดีครับไทยแลนด์ครับตอนนี้ผมอยู่ที่
การเข้าออกห้องของนักแสดงซีรีส์วายบางคน
โชว์นะฮะที่ Kensington Park ครับ
โซเชียลก็ตีความว่าไบรท์เนี่ยมีปัญหากับเพื่อนบ้าน
ก็ ตอนประมาณ
หรือว่าการเช่าคอนโด แต่จริงๆแล้วมันเป็นเป็น misunderstanding นะคะ ทีมงานก็ออกมาชี้แจงชัดเจนว่า เฮ้ย มันไม่ได้มีอะไร แต่แฟนๆ ก็ไม่รู้แฟนหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรแอนตี้เนาะก็เอาไปเมาส์กันสนุกปากนะคะ เรียกได้ว่าเรื่องมันเล็กน้อยมาก แต่โซเชียลก็ขยายเป็นดราม่าใหญ่โตไปซะแล้วนะจ๊ะ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปปีก่อน สองพันยี่สิบสี่ หนุ่มไบรท์เขาก็ประกาศเลยว่าความสัมพันธ์กับเนเน่ ไม่ใช่เนเน่จังนะ เออ เป็นเนเน่นี่แหละ ทำเอาแฟนไทยบางส่วนเนี่ยห่วงมาก ออกแนวหึกก็มี แถมบางคนบ่นว่าเขาเนี่ยอยู่แต่ต่างประเทศ เลยทำให้ไกลจากแฟนคลับชาวไทย น้อยอกน้อยใจอีก ดราม่านี้กลายเป็นเรื่องคลาสสิกของคนดังนะจ๊ะ ยิ่งดังยิ่งถูกจับผิดทุกโพสต์ ทุกรอยยิ้ม แต่ว่าหนุ่มไบรท์เขาก็เลือกใช้เวลาและความจริงใจ บวกกับผลงานนะทำงานแทนการตอบโต้อารมณ์โซเชียลนั่นเอง แต่ว่าแต่ว่าแต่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 มันยังไม่จบค่ะเพราะว่าแฟนคลับ
Singapore, this is Brian
จีนซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่และ
the day after the show.
มีอิทธิพลมากๆในเอเชีย
It's amazing. I really love it.
แม่จีนว่ายังไงนะคะก็แทบจะ
It's gave me a rock star vibes, and I think there are so many cool outfits.
ตามกันไป เพราะว่าโซเชียล เขามันเยอะมัน
I cannot wait to wear
หนักหนา
I think my favorite one I will go with the snake pattern.
สาหัสมาก ก็คือไบรท์เนี่ยนะคะเริ่มมีงานในจีนซึ่งบางส่วนรู้สึกว่าไบร์ท
Is the, the snake trench coat. I think it's, it's such a cool vibe. It's very eye-catching.
เป็นของพวก
I have so many events overseas right now.
เขาค่ะ ทำให้เมื่อโพสต์ ภาพหรือคลิปที่ไม่ตรงตามความ
I travel a lot, and
คาดหวัง
right now I'm focusing on my music.
ดราม่าในโซเชียลจีนจะ ปะทุแรงขึ้นมา
Hope you guys will stay tuned.
เรียกได้ว่า
And hi Singapore fans.
กลุ่มแฟนคลับจีนเนี่ยคือ
Um,
กองทัพดิจิทัล
it's been a while since last time I was there.
ที่พร้อมจะ ออกรบเสมอ
Like,
โอ้โห อันนี้ก็คือน่า
I miss you guys a lot.
กลัวมาก
I want to be there very soon and hope to see you guys in Singapore.
โพสต์ไม่ ได้ดั่งใจ หรือว่า แบบทำให้รู้สึกห่วงเมื่อไหร่ก็คืองานเข้าแน่นอน
You guys take care.
ซึ่งตัวไบร์ทเองนะคะก็มีบทสัมภาษณ์เอาไว้มากมายที่สะท้อนถึงเรื่องราว การต่อสู้ในวงการบันเทิงของเขาแล้วก็ชีวิตของเขาที่ไม่ง่ายเลย คือต้องบอกว่าเส้นทางชีวิตนะคะและการเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยไบรท์เนี่ยเริ่มจากการเป็นเด็กเรียนที่แบบชอบเรียนมากตั้งแต่ชั้นประถมและเขาก็เข้าร่วมแข่งขันวิชาการหลายอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นของสสวท แล้วก็เพชรยอดมงกุฎด้วย ก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่ที่ทุ่มเทให้กับการศึกษาของเขาอย่างมาก ซึ่งการเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยเริ่มต้นจากการ cast เป็นพิธีกรรายการ Strawberry Cupcake ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางในวงการบันเทิงนั่นแหละนะคะ ส่วนการรับมือกับดราม่าแล้วก็การค้นหาตัวตนนั้น ก็เกิดขึ้นค่ะหลังจากที่ซีรีส์ประสบความสำเร็จ แน่นอนว่าต้องเป็นคั่นกูหรือว่าเพราะเราคู่กันนะไบร์ทเผชิญกับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นเยอะแยะถาโถมมาก เขาเลือกเดินทางไปยัง แอล เอ นะคะเพื่อค้นหาตัวเองแล้วก็ความหมายของชีวิต เพราะว่าคือทุกอย่างมันมาไวแล้วมันมาเป็นพายุเขาก็เกินจะรับทันเนาะ ระหว่างใช้ชีวิตในต่างประเทศนะคะไบร์ทก็ได้เรียนรู้ที่จะยอมรับตัวเองมากขึ้น แล้วก็กลับมาพร้อมกับบทเพลงใหม่ที่สะท้อนถึงการเติบโต แล้วก็การยอมรับในตัวเองอย่างแท้จริงด้วย ส่วนเรื่องความรักนะคะไบรท์ก็พูดออกมาชัดๆเลย ซึ่งตอนที่แบบเปิดตัวเนเน่นะ เนเน่พรนับพันนะคะ กระแสก็แบบหวือหวามากนะแบบเหมือนเขาเรียกว่าลมพายุที่หมุนเลยทีเดียว เพราะทุกคนก็มีทั้งรับได้รับไม่ได้ชอบไม่ชอบอะไรแบบนี้ แต่เขาก็ทำให้เห็นว่าความรักของเขาเติบโตขึ้นทุกวันนะคะ โดยทั้งคู่ก็จะมีบทสัมภาษณ์หวานๆ มีภาพหวานๆว่าเป็นการ support กันออกมานะ ซึ่งก็ช่วยให้ทั้งคู่เนี่ยเติบโตทั้งเรื่องอาชีพแล้วก็ชีวิตส่วนตัวด้วย ส่วนใครไม่ปลื้มก็อาจจะต้องทำใจนะจ๊ะ ซึ่งในปีนี้ไบร์ทก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้พร้อมกับยิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะคะ เพราะเหมือนว่าดราม่าจะน้อยลงหน่อยสำหรับ สองพันยี่สิบห้า นะ บอกว่าเป็นปีที่ผมมีความสุขที่สุดเลย ได้เป็นทั้งแฟนที่ดีทั้งลูกที่ดี แล้วก็ได้เป็นศิลปินที่ดีด้วยนะคะ ก็เลยว่าทำได้ครบด้านจริงๆ อ่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ เพราะว่าเป็นอีกคนที่ดังจริงๆ แต่ขยับตัวเมื่อไหร่เนี่ยดราม่าก็เรียกหาเลย ทุกคนอยู่กับดราม่าซีนนะคะ อยากดูเรื่องราวของใครคอมเมนต์เอาไว้ข้างใต้ และแอดมินจะมาเล่ามาหมอให้ฟังไปกันแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลา ไว้ก่อน เพียงชั่วคราวถ้าเธอ รับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้ เท่าเดิม